ฮ่าฮ่าฮ่าโชว์ฝีมือสักหน่อยอึ๊บ เอ้ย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 ทำไมไม่ลงวะเดี๋ยวเดี๋ยวขยับโต๊ะก่อนอึ๊บเรียบร้อยฮ่าฮ่าเดี๋ยวลองลูกนี้ดูเฮ้ยอึ๊บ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 อืมเรียบร้อยฮ่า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 สุดยอดไปเลยฝีมือเราก็ไม่เบานั่นเนี่ยฝีมือเราดีจริงๆเป็นเพราะไม้เราดีไม้หัวงูแทงสนุกอันนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าไม้แทงสนุกหัวงูอันนี้ดีจริงๆเลยแทงแม่นซะด้วยทำให้ฝีมือเราดีขึ้นมาทันทีเลยไม่เสียแรงที่เราปลุกเสกมันขึ้นมาฮ่าฮ่าเดี๋ยวตอนเย็นไปแทงอีกทีนึงแล้วกัน สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกับพี่ paoo อีกแล้วครับวันนี้เราอยู่ในเกมแกล้งคุณครูใจร้ายครับทุกคนซึ่งเป็นด่านที่อัปเดตมาใหม่สดๆร้อนๆเลยครับวันนี้พี่ paoo เห็นคุณครูแทงสนุกอยู่ในบ้านคุณครูมิตรทีนี่เก่งจังเลยครับทุกคนเล่นได้ทุกอย่างครับทั้งยิงธนูทั้งขว้างขวานทั้งแทงสนุกโอ้โหเก่งมากๆเลยนะคุณครูทำได้ทุกอย่างเลย ครบเครื่องเรื่องกีฬาจริงๆเลยครับคุณครูมิตรทีว่าแล้วพี่ paoo เข้าไปหาคุณครูมิตรทีซะหน่อยดีกว่ากำลังเดินอยู่หน้าบ้านเห็นไหมทุกคนคุณครูครับ สวัสดีครับคุณครูครับ คุณครูครับเฮ้ยคุณครูมาแล้วครับทุกคนโอ้โหเดี๋ยวพี่ paoo เอากับดักให้คุณครูกินซะหน่อยเอ้ย ไม่โดนครับทุกคนคุณครูไม่เห็นเราครับเดี๋ยวพี่ paoo หลบออกไปจากตรงนี้ก่อนแล้วกันครับทุกคนเพราะขี้เกียจวิ่งหนีคุณครูครับเหนื่อยครับเฮ้ยนี่มันกล่องอะไรครับทุกคนวางอยู่เดี๋ยวพี่ paoo ไปสำรวจดูในห้องเก็บของก่อนดีกว่าว่าจะมีอะไรที่จะเอาให้เราเอาไปทำภารกิจหรือเปล่าครับทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ paoo นึกออกแล้วพี่ paoo จะไปดูห้องสนุกของคุณครูครับเพื่อจะได้หัดเล่นให้มันเก่งเหมือนคุณครูบ้างครับทุกคนตอนนี้คุณครูนั่งอยู่หน้าบ้านครับเอ้ยตรงนี้ห้องนี้ใช่หรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวพี่ paoo เข้าไปดูข้างในก่อนครับทุกคนเอ้ยห้องนี้ ห้องนี้ไม่น่าใช่ครับมันต้องมีอีกห้องหนึ่งแน่ๆเลยเรามาเปิดดูห้องนี้ก่อนดีกว่าเอ้ยเอ้ยนั่นไงทุกคนโอ้โหโต๊ะสนุกของคุณครูวางอยู่ตรงนั้นไงพี่ paoo คิดว่าภารกิจวันนี้ต้องเกี่ยวกับโต๊ะสนุกนี่แหละครับเฮ้ยนี่ไง ไม้แทงสนุก ที่คุณครูบอกคุณครูปลุกเสกมาหัวมันเป็นงูครับทุกคนโอ้โหตาแดงเลยน่ากลัวจังเลยครับทุกคน คุณครูมิตรีคงจะแทงสนุกเก่งเพราะไม้หัวงูอันนี้แหละครับทุกคนเพราะเป็นมันเป็นไม้ที่คุณครูได้ปลุกเสกขึ้นมาครับเดี๋ยวพี่ paoo ไปหาเลาะและกินทุเรียนแถวนี้ก่อนดีกว่าครับทุกคนก่อนที่เราจะเอาไปทำภารกิจครับเฮ้ยมันมีทุเรียนกินไหมนะหรือมันจะหมดหน้าทุเรียนแล้วเอ้ยได้ยินเสียงอะไรไหมทุกคนเฮ้ย เสียงเหมือนฟูฟูเฮ้ย นั่นมันตัวอะไรอ่ะเฮ้ย มันวิ่งไปวิ่งมาครับทุกคน เฮ้ย มันมันเป็นงูครับแล้วมันเป็นงูจริงหรืองูปลอมเดี๋ยวพี่ paoo เข้าไปดูใกล้ก่อนนะทุกคนเฮ้ย งูอะไรทำไมเป็นอย่างนี้เฮ้ย มันวิ่งไปวิ่งมาเอ้ยโอ้ยออกไปตรงนี้นะไอ้งูบ้าออกไปเลย โอ้โห ภารกิจของเราล้มเหลวเลยครับทุกคนพี่ Paoo โดนงูกัดครับแต่ไม่เป็นไรเริ่มใหม่แล้วกันทุกคนเหมือนพี่ Paoo จะนึกอะไรบางอย่างออกแล้วครับทุกคนทุกคนเห็นไหมว่าไม้แทงสนุกของคุณครูมิที มันเป็นหัวงู พี่ Paoo จะไปจับงูตัวนั้นแหละมาแทนไม้แทงสนุกของคุณครูนี่ไงกล่องที่เราจะเอาไปจับงูเอ๊ะแต่เราจะจับมันยังไงดีนะมันถึงจะไม่กัดเราเดี๋ยวพี่ Paoo ขึ้นไปชั้นบนก่อนครับทุกคนเพื่อที่จะไปหาอะไรเป็นไม้ที่มาคล้องเอาไอ้งูตัวนั้นครับทุกคนเสร็จแน่ไอ้เจ้างูชอบทำร้ายเราดีนักเราแค่ไปดูเฉยๆเอ้ยแถวนี้มีไหมนะเป็นไม้ที่จะเอาไปคล้อง หัวงูตัวนั้นครับทุกคนเอ้ยอึบอึบแถวนี้ไม่มีอะไรครับเอ้ยอึบตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่มีครับทุกคนเดี๋ยวพี่ Paoo หาไปเรื่อยๆก่อนครับทุกคนเฮ้ยอึบอึบห้องนี้จะมีอะไรไหมเฮ้ย เหมือนพี่ Paoo จะเจออะไรบางอย่างครับทุกคนเฮ้ย นี่มันคืออะไรนี่ อ๋อ มันเป็นปี่ครับทุกคนทุกคนเคยดูหนังอินเดียไหมครับทุกคน ที่เขาใช้ปี่สะกดงูครับทุกคนเดี๋ยวพี่ Paoo จะเอาไปลองดูด้วยกันเผื่อมันได้ผลครับเรารีบไปเลยดีกว่าครับทุกคนตอนนี้คุณครูมิตทีอยู่ชั้นล่างครับถ้าภารกิจนี้เราสำเร็จรับรองว่าคุณครูมิตทีได้วิ่งหนีรอบบ้านแน่ครับทุกคนเดี๋ยวพี่ Paoo จะลงตรงนี้เลยแล้วกันครับอึ๊บโอ้โหทำไมสูงจริงๆเลยเดี๋ยวเราค่อยๆกระโดดลงไปครับทุกคนอึ๊บอึ๊บอึ๊บแล้วพี่ Paoo จะกระโดดใส่พุ่มไม้ครับเอ้ยเอ้ย เออเอออืมเรียบร้อยครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปลองดูพร้อมๆกันแล้วกันครับทุกคนว่าภารกิจของเราจะสำเร็จหรือไม่ครับอึ๊บอึ๊บไอ้เจ้างูข้ามีบทเพลงเพราะๆมาให้เจ้าฟังมาฟังเพลงของข้าซะโดยดีเดี๋ยวพี่ Paoo จะเอา กล่องวางไว้ตรงนี้ก่อนครับทุกคนเข้าไปสิเฮ้ยมันยังไม่เข้าครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเป่าปี่ให้มันฟังก่อนครับทุกคนเข้าไปใกล้ๆก่อนครับเฮ้ยห้ามกัดข้านะเดี๋ยวข้าจะเป่าปี่ให้ฟังไอ้เจ้างูเฮ้ยอึ๊บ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 เฮ้ยนี่ละกันเฮ้ยเข้ามาสิจงหลงกลของข้าเข้าไปเลยเข้าไปเลยเฮ้ย เรียบร้อยครับทุกคนเราได้งูมาแล้วครับมันเป็นเหมือนที่เราคิดไว้จริงๆเลยครับเจ้างูมันได้ยินเสียงปี่สะกดจิตมันเข้าไปในกล่องครับพี่ Paoo ได้มาแล้วครับทุกคนแต่เอ๊ะเราจะทำยังไงอีกนะเดี๋ยวพี่ Paoo จะขึ้นไปชั้นบนดูครับทุกคนเราจะทำยังไงให้งูมันสลบครับทุกคน พี่ Paoo คิดว่าเราต้องไปหาอุปกรณ์มาเพิ่มเติมครับทุกคนเดี๋ยวพี่ Paoo ขึ้นไปสำรวจชั้นบนก่อนครับเผื่อจะมีอุปกรณ์ที่จะทำให้เจ้างูตัวนี้มันสิ้นฤทธิ์แล้วมันก็สลบ พอพี่ Paoo จะเอาเจ้างูตัวนี้ไปสลับสับเปลี่ยนกับไม้แทงสนุกของคุณครูครับทุกคนเฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะเฮ้ย เราเราลองเอากระป๋องสีเหลืองตัวนี้ มาฉีดที่ตัวงูดูก่อนครับทุกคนว่ามันจะสลบหรือไม่ครับเดี๋ยวพี่ Paoo ลองดูก่อนครับเฮ้ยฉีดดูเฮ้ย โอ้ย เหมือนมันจะได้ผลครับทุกคน เจ้างูแข็งทื่อไปเลยครับโอ้โหได้การละเดี๋ยวพี่ paoo จะรีบเอาไอ้งูตัวนี้ไปสลับสับเปลี่ยนกับไม้แทงสนุกของคุณครูครับตอนนี้เหมือนคุณครูเดินขึ้นมาชั้นบนแล้วครับแต่เอ้ยทุกคนดูดีสิ งูอะไรวะน่ากลัวชิบหายเลยครับทุกคนดูหน้างูสิโอ้โหพี่ paoo กลั้นใจถือไปให้ถึงโต๊ะสนุกของคุณครูก่อนครับทุกคนเฮ้ยนี่แหละห้องนี้แหละเอ้ยรีบเข้าไปสลับสับเปลี่ยนเลยดีกว่าครับทุกคนนี่แน่เอ้ยเอาไม้เก่าออกไป เอาไม้ใหม่เข้ามาเรียบร้อยครับทุกคนภารกิจของเราสำเร็จครับต่อจากนี้ไปพี่ paoo จะหาที่หลบก่อนครับเพื่อมาแอบดูครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณครูครับตอนนี้เหมือนคุณครูมิทีเดินลงมาชั้นล่างแล้วครับเดี๋ยวเราเราเราแอบอยู่ตรงนี้แล้วกันครับทุกคนมารอดูผลงานไปพร้อมๆกันครับว่ามันจะสนุกขนาดไหนและไอ้เจ้างูมันจะทำอะไรคุณครูมิทีครับทุกคน
เอ้ยเซ็งวันนี้ไม่มีอะไรทำไปแทงสนุกเล่นดีกว่าอึบอึบมาโชว์ความแม่นสักหน่อยเอ้ยเอ้ยอึบอึบเอ้ยเอาไม้มันหายไปไหนนี่เฮ้ยหายไปไหนวะ
เฮ้ยไอ้ตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยแกเข้ามาทำไมเฮ้ยแกเข้ามาทำไมเฮ้ยแกเข้ามาทำไมออกไปตรงนี้นะไอ้เฮ้ยปล่อยขาดตรงนี้นะเอ้ยไม่เอาแล้วไปดีกว่าเอ้ยไอ้เจ้างูบ้า ภารกิจของเราสำเร็จครับทุกคนโอ้โหคุณครูมิทีคิดว่างูเป็นไม้แทงสนุกเอาไปแทงพอแทงไปแล้วงูมันฟื้นขึ้นมาไล่คุณครูมิทีออกนอกบ้านไปเลยครับไม่รู้คุณครูมิทีวิ่งไปถึงไหนนะครับทุกคนวันนี้พี่ paoo ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ